สวัสดีค่ะ หมอเหมี่ยวนะคะ วันนี้นะคะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะ วันนี้คุณหมอจะสอนล้างจมูกกันนะคะ วันนี้ลูกๆหลายคนหลายบ้านนะคะ ถามเข้ามาว่าถ้าเป็นหวัดจะทำยังไง ถ้าเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้เป็นไซนัสอักเสบนะคะ มีน้ำมูกเยอะน้ำมูกเขียวน้ำมูกข้น แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ล้างจมูกได้เลยค่ะ วันนี้คุณหมอเหมี่ยวจะมาแนะนำวิธีล้างจมูกง่ายๆ แล้วก็ปลอดภัยกับลูกนะคะเรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อน อุปกรณ์นะคะ ถ้าเด็กๆนะคะ syringe ถ้าเป็นเด็กโตเราจะใช้ syringe 20 ซีซีนะคะ อันนี้ไม่ได้เป็นการโปรโมทอะไรนะคะ อันนี้ให้ดูตัวอย่างนะคะ อันนี้ syringe 20 ซีซีปึ้ง ต่อไป ถ้าเป็นเด็กเล็กนะคะ เด็กเล็กก็จะเป็น syringe 10 ซีซี อันนี้นะคะ syringe 10 ซีซีนะให้คุณพ่อคุณแม่ได้ใช้กันนะคะ แล้วก็สำคัญคือจุกล้างจมูกยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ จุกล้างจมูกนะคะ แล้วก็เป็นน้ำเกลือไม่ได้โปรโมทสินค้านะคะ แล้วแต่นะคะใช้ 0.9% นะคะ normal saline นะคะ หรือว่าโซเดียมคลอไรด์นะคะ ความเข้มข้น 0.9% นะคะ จะปลอดภัยสำหรับลูกน้อยของเรานะคะ น้ำเกลือเสร็จนะคะ ถ้าไม่อยากล้างเป็น syringe อุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็นพวกสเปรย์ สเปรย์น้ำเกลือนะคะ ไม่ได้เป็นการโปรโมทสินค้านะคะ อันนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะสำหรับน้ำมูกน้อยๆเราก็จะใช้สเปรย์ได้นะคะ สเปรย์น้ำเกลือมีทั้งขวดเล็กขวดใหญ่นะคะ ได้หมดเนาะ หรือจะเป็นการล้างจมูกแบบเป็นซองเป็นซองก็ 0.9% โซเดียมคลอไรด์เหมือนกันนะคะ เป็นซองผสมน้ำแล้วแต่ยี่ห้อนะคะ บางยี่ห้อก็ผสมน้ำเยอะน้ำน้อยแตกต่างกันไป แต่ต้องสำคัญว่า น้ำที่ใช้จะต้องสะอาด เช่น แนะนำเลยน้ำดื่มต้มสุกให้เย็นแล้ว แล้วก็นำมาใช้ก็จะปลอดภัยนะคะ ส่วนบางยี่ห้อก็จะใช้เป็นขวดเนาะ ก็ผสมใส่เกลือลงไป ใส่เกลือลงไปแล้วก็ใส่น้ำที่สะอาดที่ต้มสุกแล้วปล่อยให้เย็นแล้วลงไป ส่วนใหญ่ก็น้ำดื่มก็จะปลอดภัยนะคะ ปล่อยให้เย็นแล้วประมาณ 250 ซีซีอะไรอย่างนี้สามารถล้างออกได้ ถ้าไม่มี syringe ที่บ้านแล้วเด็กกลัวก็ใช้เป็นขวดได้นะคะ แต่อุปกรณ์ต้องสะอาดนะคะ ต้องล้างทำความสะอาดให้ดีนะ syringe นะคะ ตัว syringe แนะนำนะคะ เปลี่ยนทุกอาทิตย์นะคะ ถ้าเกิน 1 อาทิตย์นะคะ น้ำเกลือกับ syringe นะคะ เกิน 1 สัปดาห์เปลี่ยนเลยนะคะ ป้องกันการปนเปื้อนนะคะ หลังจากล้างจมูกแล้วนะคะ syringe ล้างด้วยน้ำยาล้างขวดนมหรือน้ำยาล้างจานได้นะคะ ส่วนจุกล้างจมูกนะคะ สามารถบางยี่ห้อสามารถต้มได้นะคะทำความสะอาดใน ด้วยการต้มได้หรือว่าล้างน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างขวดนมได้นะคะขอให้สะอาดและก็ปลอดภัยนะคะหลักการล้างจมูกคือง่ายๆล้างเบาๆไม่แรงนะคะเพราะว่าผลข้างเคียงของการล้างจมูกอาจจะมีปวดหูหูอื้อแสบจมูกเลือดกำเดาไหลได้ถ้าปวดหูเลือดกำเดาไหลนะคะแนะนำให้หยุดล้างจมูกเลยนะ เดี๋ยวคุณหมอจะมีคลิปด้านท้ายให้ดูกันด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวจะมาดูกันก่อนอันดับแรกนะคะ syringe 20 ซีซีอันนี้เดี๋ยวคุณหมอสาธิต syringe 20 ซีซีนะคะ แล้วก็จุกล้างจมูกนะคะต่อเข้าไปเลยนี่ syringe 20 ซีซีแล้วก็จุกล้างจมูกนะคะเสร็จแล้วก็ไปดูดน้ำเกลือในแก้วแก้วที่เตรียมไว้ก็ต้องสะอาดด้วยนะคะ แก้วที่เตรียมไว้ต้องสะอาดแล้วก็ดูดน้ำเกลือขึ้นมาให้เต็ม syringe นะคะ20 ซีซีสำคัญคือไล่ฟองอากาศออกด้วยนะคะแนะนำ ไล่ฟองอากาศออกด้วยปึ๊บ ไล่ฟองอากาศออกให้หมดนะคะเสร็จแล้วนะคะ หลักการล้างเบาๆนะคะล้างเบาๆให้กั้นหายใจ ขณะที่ฉีดน้ำเกลือเข้าไปในจมูกลูกถ้าเด็กเล็กๆแนะนำให้ห่อตัวนะคะ ให้กั้นหายใจหรือถ้าเด็กเล็กกั้นหายใจไม่ได้ให้น้องนะคะอ้าปากแลบลิ้นนะคะแล้วลองอ้า ค้างไว้นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการกั้นหายใจแล้วก็เอา syringe นะคะมาแนบกับบริเวณจมูกที่จะล้างนะคะแล้วก็ฉีดเข้าไปหากระมังมาลองด้วยนะคะแล้วก็ฉีดเข้าไปให้น้ำเกลือนะคะฉีดปื๊ดเบาๆนะคะเข้าไปนะคะล้างข้างหนึ่ง2 ถึง 3 syringe จนน้ำมูกโล่งนะคะน้ำเกลือบางส่วนอาจจะไหลลงคออาจจะออกปากบ้างนะคะถ้าไม่ปวดหูก็ไม่เป็นไรนะคะล้างให้น้ำเกลือออกจมูกอีกข้างหนึ่งบางคนจมูกบวมน้ำเกลืออาจจะไม่ออกได้นะคะแต่ถ้าลูกรู้สึกโล่งขึ้นไม่ปวดหูก็สบายนะคะ ล้างไปเลยสลับกันซ้ายขวานะคะสำคัญที่กั้นหายใจกั้นหายใจเสร็จเอา ตัวจุกล้างจมูกมาแนบกับจมูกแล้วก็กดหากระมังมาลองแล้วก็กดปื๊ด ล้างน้ำเกลือไป 2-3 syringe นะคะ เดี๋ยวมีวิดีโอให้ดูนะคะเดี๋ยวถ้าคุณหมอฉีดแล้วเดี๋ยวคุณหมอไม่สามารถพูดต่อได้นะคะ ถ้าน้ำมูกน้อยๆทำยังไงถ้าน้ำมูกน้อยๆนะคะ ถ้าเป็นขวดก็ใส่เป็นซองลงไปนะคะ แล้วก็น้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะอาจจะ250 ซีซีถึงขีดที่บอกระดับนะคะเสร็จแล้วเอามาแนบกับบริเวณจมูกนะคะ แล้วก็บีบเข้าไปตะแคงหน้านิดนึงกั้นหายใจ อ้าปากแลบลิ้นแล้วก็ให้ลูก บีบเข้าไปนะคะน้ำเกลือบางยี่ห้อถ้าเป็นซองเนี่ยบางทีอาจจะแสบจมูกให้คุณพ่อคุณแม่ลองล้างเองก่อนนะคะอาจจะใช้ syringe ลองล้างตัวเองก่อนถ้าไม่แสบจมูกก็สามารถล้างกับลูกได้นะคะสำคัญคือน้ำต้องสะอาดภาชนะต้องสะอาดคุณหมอเลยเน้นนิดนึงนะคะ ถ้า น้ำมูกน้อยๆใช้อะไรใช้น้ำเกลือได้สเปรย์เปิดฝานะคะต้องเขย่าด้วยนะเขย่าแล้วก็ฉีดปึ๊ดปึ๊ดเข้าไปที่บริเวณจมูกลูกนะคะเข้าไปที่บริเวณจมูกลูกแล้วก็ฉีดเข้าไปนะคะซ้ายขวา 1-2 กดได้เลยเนาะแล้วก็บีบจมูกลูกนิดนึงเพื่อให้ ตัวยานี้ซึมอยู่กับผิวจมูกด้วยนะคะหรือว่าจะเป็นน้ำเกลือขวดใหญ่ก็ได้นะคะเปิดฝาแล้วก็เขย่านะคะแล้วก็ฉีด เข้าไปที่จมูกลูกนะคะตรงๆนะคะเข้าไปถึงระดับที่เขาบอกไว้นะคะซ้ายขวาเนาะ อันนี้สำหรับน้ำมูกน้อยนะคะถ้าเด็กเล็กๆและเกิดถึง1เดือนนอกจากใช้สเปรย์แล้วอาจจะใช้น้ำเกลือขวดเล็กๆได้นะคะน้ำเกลือขวดเล็กๆนะคะสามารถหยดเข้าไปที่จมูก 2-3 หยดแล้วก็บีบลูกยางแดงนะคะค้างไว้จิ้มลงไปที่จมูกแล้วก็ปึ๊ดดูดน้ำมูกออกมาได้ใช้น้ำเกลือหยดได้ใช้ลูกยางแดงดูดออกมาได้นะคะ ทั้งหมดนะคะสามารถล้างจมูกง่ายๆให้ลูกได้ให้ปลอดภัยได้นะคะสำคัญคือต้องล้างถูกวิธีภาชนะต้องสะอาดถ้าแสบจมูกหูอื้อให้หยุดนะคะและเดี๋ยวเรามาดูคลิปวีดีโอด้านท้ายกันนะคะถ้าเราล้างจมูกแรงเกินไปเยื่อแก้วหูก็มีอาการอักเสบปวดบวมได้นะคะเพราะฉะนั้นช่วยกันค่อยๆล้างนะคะสำคัญหน้าฝนนะคะฝากไว้นะคะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่กันด้วยนะคะสำหรับเด็กอายุ6เดือนขึ้นไปโดยเฉพาะ2ขวบปีแรกนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ที่อายุประมาณ65ปีแล้วที่มีโรคประจำตัวเบาหวานความดันด้วยนะคะติดตามคุณหมอได้ในเพจ Baby Matters by หมอเหมี่ยวนะคะหรือว่าฝากกดติดตามกด Subscribe ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะแชร์ให้เพื่อนๆได้ที่ช่อง Baby Matters by หมอเหมี่ยวนะคะไว้เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อเด็กเบอร์
อุ้ยต้องทำล้างจมูกเอง
อยากแบบสาวไปเกิด เอา
เข้าจมูกค่ะหนึ่ง สองสามอาด้วยร้องอา
ยังเหลือแค่
ยังเหลืออาอา
จะเป็นเกอร์
สวิงเกอร์